นี่เดือดพุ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 ด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว จากที่คุณจันทนาบอกว่าอยากเห็นวารุตาเอาสินค้าที่ซื้อมาจากตลาดนัดแล้วก็มาทำกับข้าวให้ดู วันนี้ก็เลยคิดเมนูง่ายๆที่ทำกินกันอยู่เสมอนะคะ กับสินค้าที่ซื้อมาจากตลาดนัดตัวนี้ค่ะ ใหญ่มาก อันนี้นะคะเป็นผักกาดขาวบ้านเราเนาะ เขาเอามาดองใส่น้ำเกลือ ฉะนั้นก็จะเอาไปทำแกงส้ม โดยใช้เครื่องแกงจากที่ซื้อมาจากจังหวัดตรังปักใต้นะคะ เป็นของคนใต้โดยแท้ร้อยจังหู้ค่ะ แล้วก็มาแกงใส่ผักตัวนี้ แล้วก็มาทานคู่กับไส้กรอก ซึ่งซื้อมาจากตลาดนัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แพ็คละ 50 เซน ถ้าเราซื้อมาเยอะๆนะคะ บางครั้งก็จะทานไม่ทันวรุตาก็เลยต้องลงไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ แล้วก่อนที่จะนำมาทอดก็เอามาให้เขาละลายน้ำแข็งซะก่อน ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ราคาก็ยังคงเหมือนเดิมอันละ 50 เซน แกงส้มใส่ตัวนี้พร้อมทานกับไส้กรอกทอดอร่อยอร่อยมาทำกันเลยค่ะ เครื่องแกงปักใต้นะคะ ของเครื่องแกงนายโยงอันนี้นะคะ ของจังหวัดตรังค่ะ เป็นเครื่องแกงส้ม หอมมากๆเลยค่ะ นี่ ใส่ในหม้อไปเลย ดมกลิ่นแล้วเปรี้ยวปากอยากกินขึ้นมาทันที ก็เป็นการแกงแบบง่ายๆ รอน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ผักกาดขาว แค่นั้นจบเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวร้อนๆ แล้วก็มีเสริมนั่นก็คือไส้กรอกทอดที่ซื้อมาจากตลาดนัดเหมือนกัน แพ็คละ 50 เซนก็ 20 บาท มีทั้งหมดอยู่ 5 อันด้วยกัน ก็ทอดไปเลยทีละ 2 แพ็ค แนะนำนะคะ แนะนำเลยเครื่องแกงนาโยงเป็นเครื่องแกงที่ ซื้อมาแล้ว เวลากลับไปเมืองไทยก็จะซื้อมาเก็บไว้ในช่องฟรีซเยอะเลย เพราะว่าเป็นเครื่องแกงของคนใต้ มันเข้มข้นสะใจทั้งเผ็ด ทั้งกลมกล่อมไม่แทบจะเรียกว่าไม่ต้องเติมอะไรเลย นี่ค่ะน้ำแกงก็เริ่ม เหลือง อร่ามแล้ว เดี๋ยว เรามา นี่ค่ะกระปุกนี้เดี๋ยว เอาผักออก ก่อนเอาผักออกขอชิมน้ำสักหน่อย เห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากจะให้ดูนี่ ก็ดู ชิมน้ำของเขานะคะ น้ำรสชาติอร่อยคือทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวแบบนี้เดี๋ยวใส่ลงไปในน้ำแกง โอ้โหสะใจมาก ชิ้นนี้อย่างใหญ่ โอ้ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำแกงเดือดพอดีอุ้ย สะใจดีแท้ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็มา ชิมรสกันเลย โอ้ เดือดแล้วค่ะ ไม่ต้อง ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปชิมสักหน่อยว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวอยากจะให้ดูใกล้ๆว่า น้ำเขาสุดยอดมาก นี่เดือดพุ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 ด เป็นการแกงส้มแบบง่ายๆในสไตล์ของวารุตาไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ไม่ต้องใส่ปรุงอะไรเพราะจากผักดองก็จะมีเปรี้ยวมีเค็มของเขาอยู่แล้ว แค่นี้ กับข้าวก็ทานได้3วันแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันเลยค่ะ เหลืองอร่อย เดี๋ยวมาชิมกัน เลย เป็นผักที่ดองแค่ใส่เครื่องแกง ต้มให้เดือด แค่นั้นก็สำเร็จรูป ก็อร่อยแล้วค่ะ กำลังร้อนๆ เปรี้ยว เผ็ด ใครที่เปรี้ยวปาก อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ตัวนี้เลยค่ะ นี่คือผักตัว อุ้ย ลวก เปรี้ยวมาก มะนาวไม่ต้อง เกลือไม่ต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบในตัว ได้ข้าวร้อนๆสักถ้วยนึงก็ ดีค่ะ ข้าวหุงหมดแล้วค่ะ ก็เลย กินแต่แกง แล้วผักนี้ดีอย่างตรงที่ว่า เขาไม่เปื่อยยุ่ย หลังจากที่ดองแล้วความกรอบยังมี เมนูนี้ง่ายๆ เพียงแค่ 5 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ใช้งบประมาณน้อยมาก ใช้แค่ผักดองอันนี้ 50 เซนตีว่า 20 บาท ใช้ไปยังไม่ถึงครึ่ง เครื่องแกงก็ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำอีกนิดหน่อย แค่นั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้ทั้งครอบครัว เมนูเด็ดวันนี้ที่แนะนำ5 ดาว อร่อยมากๆ ยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้ ได้กินอาหารแบบนี้ เผ็ด เปรี้ยว คือมันสุดยอดจริงๆค่ะ เผ็ด คลิปนี้ค่ะอย่าดูยามดึกนะคะ เดี๋ยวหิวค่ะ อร่อยจริง เมนูแบบนี้สำหรับคนที่ท้องผูก ลำไส้ไม่ค่อยดีแนะนำเลยนะคะ และสำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนด้วย ไม่มีไขมันใดๆทั้งสิ้น อร่อย เปรี้ยว แนะนำอีกรอบเลยนะคะ แกงส้มกับผักดอง อร่อยจริงๆลืมนึกนึง อีกอย่างหนึ่งคือเอาไปต้มกับ กระดูกหมูหรือเนื้อหมูก็ได้ เมนูหน้าค่ะ คิดมาได้แล้ว เอาไปต้มโดยที่เราไม่ต้องใส่มะนาวใส่อะไรเลย เอาไปต้มกันแบบนี้ ซดน้ำกันแบบโล่งคอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ ถ้าเห็นแล้วเปรี้ยวปากก็อย่าลืมรีบไปจัดมากันนะคะ จะได้อร่อยอร่อยด้วยกัน เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพดีไม่มีซื้อไม่มีขายด้วยนะคะ นอกจากว่าเราจะต้องทำเอง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย